สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับครูหมิวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาสนิกชนตัวอย่าง ศาสนิกชนตัวอย่างหรือชาวพุทธตัวอย่าง คือชาวพุทธที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ที่ควรยกย่องและนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ในชั้นนี้นะคะจะได้ศึกษาสองท่านด้วยกันนะคะ บุคคลแรกนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร บุคคลที่สอง เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หนูพร้อม เดี๋ยวเรามาดูที่ท่านแรกเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีพระราชจริยวัตรที่สอดคล้องตรงตามพุทธปณิธานทั้งสี่ประการ คือ ทรงศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรม รวมถึงทรงเผยแผ่และปกป้องพระพุทธศาสนา นอกจากพระองค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อพสกนิกรชาวไทยได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ยังทรงเป็นแบบอย่างในด้านความกตัญญูกตเวที กล่าวคือ พระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่ของพระราชโอรสที่มีความกตัญญูกตเวที ทรงปฏิบัติพระองค์ต่อพระบรมราชชนนีด้วยความรัก ความอ่อนน้อม ความอ่อนโยน แบบอย่างที่ดีนะคะ ที่เด็กๆควรนำไปปฏิบัติตามนั่นก็คือในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆจะนำไปปฏิบัติได้อย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน เช่น ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้นะคะ มาไม่หยุด ช่วยคุณแม่ล้างจาน ปฏิบัติตามคำสอนของพ่อแม่แล้วก็ช่วยดูแลน้องนะคะ บุคคลที่สองนะคะ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หรือหนูพร้อมนะคะ ชื่อเดิมนะคะ มีชื่อว่าหนูพร้อม ณ นคร เป็นบุตรคนโตของเจ้าพระยานครศรีธรรมราช ต่อมาเข้ารับราชการ และดำรงตำแหน่งเป็นพระเสน่หามนตรี ก่อนที่ท่านจะได้เป็นเจ้าเมือง ได้อุปสมบทอยู่ที่วัดพิชยาติการาม กรุงเทพมหานคร คืนหนึ่งขณะที่ท่านกำลังสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในกุฏิ ได้มีคนร้ายยิงปืนเข้าไปในช่องฝาของกุฏิ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ท่านก้มลงกราบพระนะคะ กระสุนปืนจึงพุ่งข้ามศีรษะไป ท่านจึงรอดตายได้ เพราะอานิสงส์แห่งการสวดมนต์และการทำความดีนั่นเอง แบบอย่างที่ดีนะคะที่เราควรนำไปปฏิบัติตามนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำความดีนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำความดีได้นะคะ ในวัยของเด็กโดยตั้งใจเรียนมีน้ำใจ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่แล้วก็พูดจาไพเราะนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะฝากเด็กๆทำใบงานหนึ่งหน้านะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนระบายสี รูปดอกไม้ หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่ง เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี วงเล็บหนูพร้อมนานคร เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องใด ตัวเลือกแรกนะคะ ก็จะเป็นการทำความดี ตัวเลือกที่สอง การบวชหลายปี เด็กๆคิดว่าข้อใดถูก เด็กๆก็ระบายสีลงในดอกไม้ ข้อที่เด็กๆคิดว่าถูกนะคะ ฝากไปทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ